อัน,นี้พอเรารู้ว่าพืชมันใช้กรอดอะมิโนเป็นตัวขั้นตอนสุดท้ายในการเลี้ยงตัวเองจากกูโคสฟุกโตสแป้งแล้วกลายเป็นกรอดอะมิโนล้วก็ทํากรอดอะมิโนขึ้นมา18ชนิดที่มันชอบอะกรอดอะมิโนที่ทําให้มันโตอยู่ในนี้ยังไม่พอนะพอมันกินกรอดอะมิโนหมดสุดฉีดไปหมด4ี่หวันมันกินหมดแล้วมันกินอะไรต่อเราก็เลยต้องใส่ธาตุอาหารหลัก สามก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมใส่เข้าไปด้วยเสริมรอ,องรองสามก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกับมะถันยืยนในนี้ด้วยเสริมอีกแปดก็คือเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานิสบรอนบริลิทีนัมคอรินนิกเกิลใส่เข้าไปด้วยแล้วคุณสมบัติพิเศษตรงนี้มันมีสารคีเลตผมพูดเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมว่าเปลือกนอกมนะันอ่ะข้างบนอนะ่ะอีพิดีมิตอ่ะมันมีหน้าที่กันไม่ให้น้ําเข้า กันแม่น้ำระเหยออกแต่ถ้าฉีดตัวนี้เข้าไปมันสามารถซึมเข้าไปในคิวติคิลหรือคิวตินเมื่อซึมเข้าไปปุ๊บก็ไปเจอเขาเรียกว่าพาลิเศษมีโซฟิลตัวที่มีมเม็ดรละลงเข้าวัตถุหรือว่าตัวสร้างสารสีเขียวอะฮะมเม็ดโครพาสอะก็ไปเจอกันไอตัวโครพาสก็ได้อาหารนี่ไงฮะได้โรมิโน แล้วก็ได้ธาตุอาหารหลักรองเสริมพอโกลูโคมโนกินไปสาสี่วันมันเริ่มหมดใช่ไหมแต่พืชมันปรุงอาหารแล้วอะ่ะมันมีหลักรองเสริมปรุงมันก็สะสมเป็นน้ําตาลเป็นแป้งเอาไว้สําหรับย่อยเป็นโกลูโคมโนกินนั่นแสดงว่าเรามีทั้งอาหารจานด่วนและอาหารสําหรับเหมือนเซฟเหมือนซื้อของมาเก็บไว้ตุนเอาไว้เห็นไหมครับเพะนั้นในนี้มันจึงมีครบไงมีทั้งจานด่วนกับจานไม่ด่วน ก็คือรอให้สังเคราะห์แสงแล้วเป็นแป้งแล้วค่อยเอามากินอันเนี้ยคือคุณสมบัติที่ผมอยากจะคุยให้ฟังว่าพลัวันเนี่ยเขามีแล้วก็มีตัวที่ลดประจุบวกลบในใบไม้ก็คือคลีเลตนะตัวเนี้ยสารคลีเดตั้นดีนะครับ EDTA เนี่ยตัวเนี้ยนะเป็นสุดยอดเลย นี่คือในพาดวันส่วนกรกอิมิโนอีกตัวหนึ่งกลุ่มหนึ่งซึ่งขยายลูกขยายผลทำให้ขั้วเหนียวทำให้น้ำหนักเยอะรสชาติสีสันดี mm hmm. ก็อยู่ในนี้มันแยกกันทำฉงนั้นเวลาท่านปลูกพืชหว่านเตรียมดินไม่ต้องไปหวานตอนปลูกหรอกครับหวานเลยหวานก่อนลวกหนะ้าแต่ถ้าไม่ทันค่อยค่อยว่ากันหวานเตรียมดินด้วยตัวนี้พอเริ่มปลูกใช้ตัวนี้ตั้งแต่เริ่มจาก5ซีตอนที่เป็นต้นเล็ก ฉีดมาจนถึง 10cc 1 5ซีแล้วแต่ขนาดของต้นพอมันเริ่มเป็นสาวเราต้องการดอกก้าวตัวนี้นะครับใช้ไม่ต้องไปหาแคนเชื่อบรอนนะแคนเชื่อบรอนที่บ,บริษัทเราก็มีมันชื่อเอฟพัทดี๋ยวบอกให้เขาหน่อยมันขวดสีชมพูเอามาใช้ด้วยบนตัวนี้โอ้โหดอกทะลักลำพังตัวนี้มันก็ออกเยอะแล้วล่ะแต่ถ้าหลายคนบอกอย่างได้เยอะเอาตัวนั้นมาช่วยเป็นอย่างนี้อันเนี้ยฉีดบ่อยไหม ก็แล้วแต่พืชนะฮะท่านฉีดไปบางที4ี่วันห้วันฉีดก็ได้แต่ถ้ามันงามอยู่ก็ดูสักเก้าวันสิบวันไม่เป๊ะหรอกครับมันไม่เหมือนไปหาหมอหมอบอกไปวันไหนต้องวันนั้นไม่ใช่อันนี้7จวันวันนี้ไม่ว่างก็เอาพรุ่งนี้บันเืนนี้แล้วแต่เอาตามสะดวกนะครับฉีดบ่อยก็ดีเพราะปุ๋ยน้ําพวกเนี้หนมันเข้าตรงเข้าเยอะเห็นไหมฮะ เข้าตรงเข้าเยอะเข้าได้ทันทีและจําเป็นไหมจําเป็นเพราะถ้าให้ทางใบเนี่ยมันจะได้กินเร็วมากเข้าทันทีมันก็ทําให้ดอกออกเยอะทําให้ใบใหญ่ใบหนาเตรียมใบแล้วก็ลูกมันก็ออกเยอะคุณภาพของผลผลิตมันก็ได้เยอะนะฮะหนึ่งมีคุณภาพสูงสองได้เยอะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตรสชาติดีก็โอเคเลยเห็นไหมครับ เนี่ยคือที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนี่คือความจําเป็นในการใช้ทางดินร่วมกวับทางใบนะครับเขาหวังว่าทุกๆท,ท่านจะเอาไปใช้นะครับกับอาชีพของท่านนะครับแล้วก็เทปนี้ก็ไปเปิดให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับได้ดูกันเขาจะได้เข้าใจนะครับแล้วถ้ามีอะไรข้องใจไม่เข้าใจก็ถามเข้ามาที่ไลน์ได้เลยครับยินดีนะครับ